สวัสดีค่ะ พี่แอนจ้ะ ก็ใช้สบู่ อ่า Okanuri ค่ะ ใช้มาได้ประมาณสามวันแล้ว ผิวหน้าดีขึ้นเยอะ ค่ะ แล้วก็ไอ้ฝ้าที่มันเคยเป็นปื้นหนาๆมันก็แบบดูจางลง ค่ะ เดี๋ยววันเนี้ยคิดจะมาลองใช้อีก จะมาใช้อีก จะมาใช้ให้ดูล้างสดๆ หอม สบู่เขาหอมค่ะ เนื้อนุ่ม นุ่มมาก จริงๆ หอม หอมสดชื่นเลยล่ะ ตรงไหนอะที่เราเป็นฝ้าเป็นกระอะไรอย่างเงี้ย ก็พยายามเน้นเขาหน่อย ถ้าพอทิ้งเอาไว้ฟอกทิ้งเอาไว้สักนาทีสองนาทีนะ ก็ดี ดีเลยค่ะ พอกได้เลย รับรองไม่แพ้ ผิวริ้วรอยก็จะดูบางลงนะค่ะ แค่นี้ก่อนเนาะ อืม อืม หอมสดชื่น อืม ผิวหน้า อมชมพูนิดๆเลย ไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์อะไรทั้งสิ้น ค่ะ อย่าลืมนะคะ ใช้ดีจริงๆสบู่ Okanuri ขอบคุณค่ะ